ต้องหาทรายเรียบเลย
ดูบรรยากาศคลองบางนางลมครับ เขาช่องกระจกครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาเดิน เล่นดูลิงนะครับ หลังเขาช่องกระจกนะครับ ย่านเขาช่องกระจกเนี่ยก็จะมีลิงอยู่2ฝูงนะครับคือลิงหน้าเขานะครับและหลังเขาจริงๆแล้วผมไม่รู้หรอกว่ากี่ฝูงแต่รู้ว่าคนละฝูงแน่นอน
อย่างนะ
ลิงหลังเขาเนี่ยค่อนข้างจะสุภาพนิดนึงนะครับไม่ค่อยที่จะ ไล่กัดนะครับแต่ว่าลิงหน้าเขาเนี่ยช่วงสะพานเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมโดนไล่กัดมา2วันแล้ว เดินอยู่ดีๆเนี่ย โดยที่ไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับมันก็วิ่งแยกเขี้ยวเข้ามาหาเลยนะครับอันนี้ต้องไม่กลัวนะครับ
มาแล้วตัวนึงมาแล้วตัวนึง
ผมก็เลยตะโกนใส่แล้วก็กระทืบเท้าใส่มันแล้ววิ่งหนีไปเลยพอหันปุ๊บมันก็วิ่งเข้าไปอีกดุมากครับลิงหน้าเขานี่แต่หลังเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำอะไรเรานะครับ
น้ำมันลงอ่ะ แกอย่ามาแรงแกอย่ามาแรง
เดินผ่านก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราถือถุงเนี่ยต้องระวังเลยนะครับโดนแย่งกันมาหลายคนแล้วครับ
มันไม่ใช่
ผมเห็นนะครับเดินเดินมาเนี่ยก็ลิงกำลังแกะถุงแกงกินอยู่มั่งกำลังลอกแผ่นโรตีออกมาจากกระดาษกินอยู่มั่งไม่ไปแย่งจากใครมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
จ๊ะเอ๋
การที่จะเดินผ่านฝูงลิงเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับส่วนนี้ผมเดินผ่านหลังเขาเพราะว่าก็จะปลอดภัยหน่อยแล้วก็ถือไม้ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ ถึงไม่ถือไม้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับเรานะครับยกเว้นเรามีถุงพลาสติก
นี่คาบอะไรอ่ะ คาบอะไรอยู่อ่ะ
เพราะเขารู้ว่าในถุงพลาสติกเนี่ยก็จะมีของกินก็จะวิ่งมาลุมกันนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ถ่ายให้เห็น
ไม่เหมือนตัววันก่อนนะมันโหดร้ายมาก
วิวนะครับของอ่าวประจวบนะครับแล้วก็จะเห็นภาพของสะพานสลามวิถีนะครับด้านฝาก็จะเป็น
เอาคัน
เขาช่องกระจกนะครับ แล้วก็ฝูงลิงนะครับปกติเนี่ย วันธรรมดาเนี่ยที่ฝนไม่ตกเนี่ยลิงนี่จะเยอะแยะมากเลยครับ
วันนี้น้อยกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานเยอะกว่านี้เยอะเลยนะ
จะเห็นทั้งด้านซ้ายด้านขวาและบนถนนฟุตบาทเนี่ยเต็มไปหมดแต่เนี่ยฝนเพิ่งหยุดตก
เมื่อวานเป็นกองทัพเลย
ก็เลยไม่ค่อยออกมานะครับ
ลองมองดูก่อน
ผมว่า ให้ประมาณด้วยสายตาเนี่ยทางด้านหลังเนี่ยเป็นพันตัวแน่นอนหลายพันละครับไม่ให้พันน้อยมีเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับออกมาแค่นิดเดียว เมื่อวานนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยโอ้โหนี่เกิดไปหมดบนฟุตบาทนี่ฝางหน้าเต็มหมด
คุณดูพืชที่ผมเลยนะ มองจ้องไว้อยู่ ไป
บนถนนนะครับแล้วก็ ฝั่งเขาช่องกระจกเนี่ยอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับ
มันต้องดันหน้าไม่งั้นกล้องก็ได้มุมไม่สวยไง
แต่วันนี้มีน้อยมากนะครับยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่
มันก็จะเห็นเขา ฮัลโหล
เพราะว่าฝนตกหนักยาวเลยนะครับ
ทำไร
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าวประจวบนะครับหลังฝนตกหนักทั้งคืนนะครับ
มอง ฝั่งนู้นไม่มีเลยปกติมีเยอะแยะเลยนะ
เดี๋ยวลองติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าภาพ
ไม่ได้มันดุ
ทะเลแถวอ่าวประจวบเนี่ย
มันกัด
สวยพอใช้ได้ไหมครับแต่ผมก็ชอบเดินชิวๆนะครับอันนี้ผมก็
มันหนี
กำลังจะเดินไปหาของกินเล่นกันนะครับ
ตัวใหญ่เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินเรื่อยๆนะครับไปจนถึงวัดเกาะหลักนะครับไปทำบุญสังฆทานกันแล้วก็จะเดินหากินอาหารเช้าแถว ตัวเมืองประจวบนะครับไปดูว่าร้านไหนดีร้านไหนน่ากินนะครับมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะมันกินอะไรอ่ะร่มมาทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนายทำอะไรตรงนี้เนี่ย นายไอ้ควายไอ้ดินมานะโอ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ขัดความสุข จ๊ะเอ๋
แล้วก็ทำไมทำไมไปแล้วก็ทำไม
เต็มเนี่ยมันซนงัดเล่นหมดเลยเนี่ย เอามาโยนเล่น เต็มถนนเลยรถวิ่งมานี่ฟั่มเลย
เอ้ยเนาะไม่น่าทำเลย มันจะงัดทำไมหะเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์มาฟั่ม มันซน
สะดุดใช่ปะ
ต้องเขียนหน่อยก่อนนั้นอ่ะเขียนได้ป่ะเอาไม่ทันละ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในวัดเกาะหลักนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นหลวงพ่อเปี่ยมนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดประจวบนะครับ อันนี้เรากำลังจะเดินเลาะอ่าวประจวบนะครับ กลับไปทางเขาช่องกระจกนะครับ กำลังจะเดินไปแวะร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ ชื่อว่า Sweet Feet นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่หลานชายผมชอบกิน ผมเองก็ชอบกินเมนูกาแฟส้มมากอร่อยนะครับ ส่วนน้องหลานชายผมเนี่ยชอบกินเมนู sweet
ผมต้องการร่มเงาที่อยู่ข้างหลังผม
toast นะครับเป็นขนมปังมีไอศครีมมี
โอ้ยน้ำอ่ะจะไปได้ไหม
วิปปิ้งครีมแล้วก็กล้วยหอมนะครับ ก็มาทีไรก็มาแวะกันทุกทีนะครับ เจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีขนมก็อร่อยนะครับ
ดูสลานวิถีอยู่ใกล้เรามากเลยอ่ะ
และเย็นเสร็จเราก็จะเดิน
เออ
ทางไป
อ๋อมัน
กินไข่กระทะที่หน้าศาลหลักเมืองต่อนะครับ
เออใช่สไลด์ลงไปนะ เออเอาเรือ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ไม่เขาเอาเรือลง ไประวังนะน้ำนะ เบา
สายๆแล้วนะครับสายๆแล้วประมาณสัก 10 โมง 11 โมงที่ริมอ่าวประจวบก็จะประมาณนี้ครับมารอบนี้นี่ก็
ได้ลงได้ ลงไหมล่ะ
ฝนตกเยอะนะครับ น้ำท่วมน้ำก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะเขาจะปล่อยเพื่อน้ำออกมาจากท่อนะครับ ปกติมาเนี่ย ทะเลจะสวยมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่มาช่วงนี้ก็ทะเลไม่ค่อยสวยนะครับ มาเป็นหน้ามรสุมมันก็จะ สีไม่ค่อยสวยนะครับ ปกติมานี่ก็เป็นสีฟ้าสวยเลยทีเดียวนะครับ
ถนนเงียบเงียบ
เดี๋ยวเราเดินไปดูไข่กระทะกันที่หน้าศาลหลักเมืองกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านไข่กระทะนะครับ หน้าศาลหลักเมืองนะครับ อันนี้ผมถ่ายช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนที่จะเดินไปวัดเกาะหลักนะครับก็แวะมากินไข่กระทะกันก่อนนะครับ อยู่หน้าศาลหลักเมือง ที่หน้าศาลหลักเมืองเนี่ยก็ก่อนจะมากินก็แวะทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ แล้วก็มีธูปเทียนดอกไม้ให้ขึ้นไปไหว้พระศาลหลักเมืองนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ เราก็เดินหาอาหารกินกันนะครับ และอีกร้านหนึ่งที่ อยู่ในตัวเมืองประจวบที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือร้านต้มเลือดหมูราชาชูรสโอ้โหร้านนี้อร่อยนะครับ ให้เยอะ ผมสั่งธรรมดาเนี่ยเยอะฝาพิเศษที่อยู่ในกรุงเทพอีกครับ และร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่ผมไปกินประจำก็อยู่ในตลาดสดนะครับ ร้านนี้ก็ชงอร่อยดีครับ กาแฟโบราณมีอยู่นะครับ มีปาท่องโก๋มีขนมปังวางไว้กลางโต๊ะ
ผมพัก
แล้วก็ฝีมือในการชงกาแฟเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับ
มาเที่ยวครับ มาจากกรุงเทพครับ
ในตัวเมืองประจวบนี้ก็ยังมีร้านอาหารอีกมากมายนะครับที่เรา
อยู่รังสิตนั่นแหละครับ
โอ้โหเลือกกิน
สิต
กันไม่หวาดไม่ไหวผมมาอยู่แค่ 3วันนี้ผมยังกินไม่ครบเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาซ้ำกันอีกรอบครับ
พี่ชายอยู่สุขสวัสดิ์ พระประแดง อ่า
จะเอาให้ทั่วตัวเมืองประจวบเลยครับ
สวัสดิ์ 38นะครับ
ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คงจะ มาแค่ไข่กระทะนะครับต้มเลือดหมูส่วนต้มเลือดหมูผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับพอดี
อยู่ตรงบางปะกอกครับตลาดบางปะกอก แสดงว่าเคยอยู่แถวนั้นเหรอครับ
ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเป็นร้านอร่อยแต่พอดีไปกินแล้วติดใจก็
อ๋อ
เดี๋ยวคราวหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง
อยู่ อยู่ไปนิดนึงถึงสามแยกแล้วครับ อ๋อ อยู่ซอยอะไรครับ
ส่วน คลิปนี้ผมก็คงจะทิ้งบรรยากาศในร้านไข่กระทะไว้ให้ดูเท่านี้แหละครับเดี๋ยวมีอะไรผมจะกลับมาถ่ายให้ดูกันใหม่นะครับก็คงจะลากันไปกับ ภาพไข่กระทะอาหารเช้าๆนะครับร้านนี้ก็จะมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกด้วยมีชาร้อนมีกาแฟ ก็มีครบนะครับ
อ่าใกล้ๆสุขสวัสดิ์38ผมก็ไปซื้อมาเหมือนกัน
ส่วนวันนี้ก็ต้องลากันไปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
อ่ารถมิถุนากับธันวาสองรอบครับ6 เดือนลดครั้ง
ลิงกองหมดละ มันต้องมีกระลองมีกระลอง
เม้งหลาย เม้งต่อ ตรงขนมจีนตรงนั้นมันมีแกงอะไรบ้าง
น้ำยาป่าน้ำยาปลาน้ำยาปู ไม่แน่ใจมีน้ำเงี้ยวเปล่า
มีน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว
ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ ฮะ จะเอาซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ
ถามใครคะ
เจไม่ใส่เหรอ
กินแบบไม่ปรุง
ล้ำเหรอ
ใช่มันเดี๋ยวนี้กินไม่ค่อยกินแล้ว แต่ก็เลยมันหวาน
ไม่เห็น